สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่อง YouTube ดูดวงกับอาจารย์พิสิษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดใน ราศีสิงห์นะครับเป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เอาละครับมาดูซิว่า ในเดือนนี้นะครับ การโคจรของดวงดาวจะมีอิทธิพลต่อลัคนาเกิดของท่านอย่างไรนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ตนุรักษ์ของท่านนะครับก็คือดาวเกษตรในเรือน เกิดนั่นนะครับคือดาวพระอาทิตย์ตอนนี้โคจรอยู่ในภพอรินะครับซึ่ง ภพอรินั้นก็คือราศีมังกรนั่นเองจะมีดาวชุมนุมอยู่ทั้งหมด ห้าดวง ก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์นะครับ ก็ดาวทั้งหมดเนี่ยที่ โหราศาสตร์ไทยใช้เนี่ยมีอยู่สิบดวง ก็ชุมนุมเข้าไปในภพอริแล้วครับเรียกว่าเป็นภพ เขาเรียกว่าเป็นทุกสถานภพ ห้าดวงนะครับ ก็เรียกว่าเพราะฉะนั้นการส่งกำลังอิทธิพลในทางบวกของท่านเนี่ย ก็น่าจะเหลือแค่อีกครึ่งหนึ่งมาดูซิว่าดาวอีก ห้าดวงนั้นเนี่ย จะเป็นอย่างไรสำหรับดาวจันทร์นะก็จะโคจรไปเรื่อยๆ ราศีละสองวันครึ่งนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วซึ่งอาจจะมาใช้ดูในส่วนของ การคลาดต่างๆนะครับเวลาดูดาวคลาดก็ดูดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพระราหูที่จะทำมุมกันอย่างไรนะครับแล้วไปคาดดาว เขาเรียกว่าดาวบาปเคราะห์ นะครับก็อันนั้นคือคาดร้ายถ้าคาดดีก็จะไปคาดกับดาวสุภเคราะห์นะครับ เอาละครับมาดูว่าดาว พระอังคารนะครับดาวพระอังคาร ของท่านอยู่ในภพสุภะร่วมกับดาวพระราหูไอ้ดาวมฤตยูส่วนดาวพระราหูนั้น อยู่ในภพกัมมะนะครับในราศีพฤษภ ดาวพระเกตก็เล็งกับพระราหูอยู่นะครับดาวพระเกตอยู่ในภพของพันธุในราศีพิจิกนะครับ การ ทำนายทางโหราศาสตร์นั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ตัวนี้ในลัคนาท่านไม่มีดาว มากุมเลยนะครับแต่ มันก็มีเคล็ดลับทางโหราศาสตร์ไทยของเราคือดาวพระราหูตัวนี้ถึงตัวท่านเต็มๆนะครับดาวพระราหูก็มาจากดาวกัมมะดังนั้นท่านก็อาจจะมีความว้าวุ่นเรื่องการเรื่องงาน นะครับบางคนก็พยายามดิ้นรนหางานทำมาค้าขายวิธีนั้นวิธีนี้ไปเรื่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เงินได้ทองมา บางคนก็ทำงานด้วยความ เอ่ออึดอัดหรือบางคนก็ทำงานด้วยความหาญกล้าบางคนก็ทำงานด้วยความพลิกแพลงในงานนะครับ เอ่อเพื่อที่จะให้ให้มันมีความสำเร็จในงานได้หรือชัยชนะอะไรบางอย่างนะครับทีนี้มาดูว่าเดือนนี้ ท่านทุ่มเทไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดผลดีมากน้อยประมาณใดซึ่ง อย่างไรก็ตามที โดยภาพรวมส่วนใหญ่นะครับ ดาวที่ทำ อยู่ในภพและทำมุมลัคนาท่านเนี่ยท่านก็อาจจะต้องดิ้นรนต่อสู้ บางคนทำกิจการเล็กก็ต่อสู้ตามสเกลเล็กๆบางคนทำกิจการใหญ่ก็ต้องแก้ปัญหาใหญ่ๆนะครับทั้งวิชาการความรู้ทั้งการเงินนะครับลงไปใน อยู่ในภพอริเนี่ยดังนั้นดังนั้นท่านจึงจะ ต้อง ใช้ทุกอย่างนะครับใช้ทุกอย่างในการแก้ปัญหาก็เรียกว่าเดือนนี้ทำงานไม่เนื้องานไม่ได้ราบรื่นนักหรือบรรยากาศของงานไม่ได้ราบรื่นนักนะครับยกเว้นท่านจะเอาความเฮฮาสนุกสนาน ของความเป็นดาวพระราหูนี่แหละนะครับเออทำมั่งทำมั่ง ทำมั่งปล่อยมันมั่งปัญหาบางอย่างก็เอ่อพระราหูมันจะเป็นอะไรที่ เฮไปเฮมาได้นะครับก็ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นถึงเวลาแก้ปัญหาเขาก็จะแก้ได้อย่างรวดเร็วถึงเวลาปล่อยปัญหาเขาก็แบบ ทิ้งเลยนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นไป ทีนี้มาดูเรื่อง การงานว่าไปแล้วนะครับว่า บางครั้งท่านต้องใช้เงิน ต้องอาจจะเสียเงินเพื่อรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของท่านด้วยนะครับในเดือนนี้ มาดูทางด้านการเงินภพการเงินของท่านนะครับ ก็คือดาวพระพุธอยู่ในภพอริ แล้วเดิน พักเดินมนพักก็หมายถึงว่าถอยหลังมนก็อยู่กับที่เพราะฉะนั้นแล้ว ไอการที่จะหาเพิ่มได้อย่างมากๆเลยเนี่ยตามที่เป้าหมายที่คิดเนี่ยอาจจะไม่ได้อย่างนั้นเพราะดาวมนแปลว่าอยู่นิ่งๆ เรียกว่า ขายยอดขายประคองได้เท่าเก่าก็ ก็เรียกว่า เหนื่อยเต็มที่แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะ พักแล้วถอยหลังอาจจะต้องใช้เงิน เงินเก่าด้วยซ้ำไปบางทีอาจจะยอดขายตกหรือหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องการเงินสำหรับคนที่ไม่ได้ทำมาค้าขาย ใช้จ่าย อาจจะต้องมีการแก้ปัญหาหนี้สิน หรือ หรือบางคนไม่ได้มีหนี้สินอาจจะรั่วไหลไปในเชิงของ มันจะรายจ่ายสูงกว่ารายได้ในเดือนนี้นะครับนะครับบางคนก็แก้ปัญหาหนี้สินโดยใช้วิธีการหมุน เขาเรียกว่าหมุนหมุนหนี้หรือเปล่าไม่ทราบหมุนไปหมุนมาลักษณะอย่างนั้นเพราะว่ามันสารวนอยู่ในเดือนนี้นะครับ มาดูทางด้าน ความรักนะครับความรักก็ เออ เรียกว่าดาวปัตตนิเนี่ยไปอยู่ในภพ กัมมะดังนั้นแล้วเนี่ยท่านที่มีคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะช่วยเนื้องานของท่านได้ช่วยทางด้านแรงกายทางความสามารถหรือทางด้านเงินทอง หรือทางด้านกำลังใจนะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้นะครับซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักเนี่ย ดาว ประจำตัวท่านเนี่ยก็จะย้ายวันที่ก็คือดาวพระอาทิตย์ย้ายจากภพอริ มาสู่ ภพปัตตนิในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เรียกว่าก่อนวาเลนไทน์วันหนึ่งหลังตรุษจีนวันหนึ่งนะครับตรุษจีนปีนี้วันที่สิบสองนะฮะ ในช่วงที่ดาวประจำตัวท่านไปอยู่ในภพอรินั้นเนี่ยก็ต้องขอให้ท่านระมัดระวังนะครับโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆอย่าเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเองนะครับเพราะอริแปลว่าอุปสรรคได้นะครับ ก็พยายามดูแล ปกป้องป้องกันในทุกเรื่องนะครับในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บหรือการ บาดเจ็บทั้ง ตัวเราและ อาจจะเรียกว่าบาดเจ็บเจ็บป่วยทั้งตัวเรา และเจ็บป่วยทั้งการเงินนะครับพอหลังจากวันที่สิบสามแล้วทุกอย่างดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ สภาพความเป็นตัวตนของท่านความเป็นความ สุขความทุกข์นะครับมันก็จะเริ่มกลับปรับเข้ามาได้เข้ารูปมากขึ้นสภาพร่างกายก็จะเข้าที่มากขึ้นและดาวพระศุกร์ก็จะตามมานะครับตามจรเข้ามาในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เรียกว่าในปลายปลายเดือนนะครับช่วงปลายเดือนความรักของท่านจะมีความรู้สึกสดใส สดชื่นมากขึ้นนะครับเพราะดาวคู่นี้เข้ามารวมกันเนี่ยมันจะทำให้ความรักเนี่ยว่าไงว่าตามกันนะครับหรือท่านที่ไม่มีความรักมีหุ้นส่วนคู่สัญญาต่างๆหรือจะไปดีลอะไรเนี่ยมันจะเริ่มสดใสมากขึ้นมีความสอดคล้องลงตัวนะครับนะครับมากขึ้น เอาละครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ตาม ดวงดาวนะครับจึงพยากรณ์ได้ว่าดาวที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มของภพอริเยอะๆเนี่ย ก็จะยังไม่ส่งความโดดเด่นให้กับ ดวงชะตาของท่านมากนักนะครับเดือนนี้ก็ รอจังหวะเวลาของการที่ดวงดาวเคลื่อนผ่านไปในราศีที่ส่งคุณนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะทำอะไรอึดอัดบ้างตามอิทธิพลของดวงดาวขอให้ท่าน เรียกว่า พอรู้ทิศทางแล้วก็ไปปรับใช้กันแต่ละคนซึ่ง ปัญหา หรือวิธีการแก้ปัญหาแต่ละคนนั้นเนี่ยเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับครับเอาละครับ ใครที่จะติดต่อดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ตามเบอร์ที่ปรากฏไว้นะครับที่โชว์ไว้นะครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องครับสวัสดีครับ